คุณผู้ชมค่ะขยับไปที่จังหวัดชัยนาทกันบ้างค่ะชาวบ้านมโนรมนี่เขามาร้องทีมข่าวโมโนนะคะหลังจากที่โรงงานแถวบ้านจุดประทัดเสียงดังแล้วจุดแบบนี้ทุกวันทำให้ทั้งเด็กและคนแก่ไม่เป็นอันกินอันนอนเลยค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมเสียงประทัดตกใจหมดนึกว่าเสียงระเบิดค่ะ
โอ้โฮ เออ
แล้วดังแบบนี้ทุกวัน
ครับ
คือทั้งภาพทั้งเสียงนี่มันชัดเจนมากทำเอาเจ้าของบ้านถึงกับสะดุ้งเลยนะคะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์เด็กกำลังนอนเล่นอยู่ภายในบ้าน หลังจากนั้นไม่นานละค่ะก็ได้ยินเสียงดังสนั่นคล้ายกับเสียงระเบิดทำให้เด็กถึงกับสะดุ้งตกใจร้องไห้เสียงดังทันที ส่วนนี้ก็เป็นภาพกล้องวงจรปิดจากอีกมุมหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นเจ้าของคลิปส่งมาให้กับทีมข่าวโมโนนี่นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หน้าบ้านจู่ๆเสียงดังสนั่นขึ้นมาสักหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ
โอ้ยสะดุ้งเลย
สะดุ้งเลยแล้วดังจริงๆ
ครับ
ทั้งสองคลิปนี้นายทวิช จันทร์ครุฑบอกว่าเป็นเสียงประทัดที่ดังมาจากบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ซึ่งมีการจุดประทัดแบบนี้ทุกวันช่วงเวลา 4:30 นจนถึง 1 ทุ่มจุดละ พอ 4:30 นจนถึง 1 ทุ่มจุดอีกละ
อืม
ช่วงเนี้ยจุดตลอดเขาบอกตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมเป็นต้นมาจุดตลอดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวันที่ 12 และวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นช่วงวันแม่ รู้สึกว่า จุดแล้วเสียงดังมากกว่าทุกวันคือจุดบ่อย
ครับ
อืม
จุดเยอะแล้วเสียงดังด้วยจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือหน่อยค่ะเพราะว่าในบ้านเขานั้นมีทั้งเด็กมีทั้งผู้สูงอายุตอนนี้ตกใจกลัวทุกครั้งที่ได้ยินเสียงดังค่ะ
มันมาแบบว่าคือมันตุ้ม หนึ่งเลยอะแล้วก็แบบ เหมือนลูกก็จะตกใจแล้วก็แบบสะดุ้งอย่างเงี้ยครับจะดังบ่อยสุดอะ12 13คือ เวลาใกล้ๆกันเลยครับ
ครับ แล้วตอนนี้เราเดือดร้อนแล้วเราอยากให้หน่วยงานยังไงบ้างครับพี่
ครับ
มีหน่วยงานมาดูแลยัง
ก็ อยากให้แบบว่าให้เบาจุดหรือให้มันแบบเสียงเบากว่านี้ครับ คืออันนี้แบบมันดังแบบมันดังมากครับดังดังจนตกใจครับ
หลายคนก็สงสัยนะคะว่าเขาจุดทำไมจุดทำไมจุดประทัดทำไมแล้วช่วงเวลานี้ต้องจุดนายทวิตเปิดเผยกับทีมข่าวบอกเบื้องต้นผมเองก็ยังไม่ทราบสาเหตุของการจุดประทัดดังกล่าวเลย
ครับ
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะเข้าไปสอบถามกับทางบริษัทเพื่อพูดคุยหาทางออกที่ดีร่วมกันจะได้แก้ไขปัญหาค่ะ
อันนี้น่าสนใจนะครับเข้าไปพูดคุยกับบริษัทเพื่อหาทางออกที่ดีร่วมกันอันนี้นะฮะ
ค่ะ